ครับสวัสดีครับวันนี้เรา ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะฮะวันนี้เอาเป็น เราจะมาทำสีนะฮะ ฟิกเกียร์นะฮะจอดไว้นานครับผมเดี๋ยวเราจะขั้นแรกเดี๋ยวเราจะถอดล้อนะแล้วก็ เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางกันก่อน ยางเสื่อมนะฮะซื้อ ให้ลูกนะฮะเพื่อนซื้อให้ลูกแล้วก็จอดได้มอเตอร์ไซค์แล้วก็จอดทิ้งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนล้อก่อน เดี๋ยวจะทำสีคันนี้นะฮะ คิดไว้ว่าสีอะไรครับ
สีขาวสีส้ม
ขาวส้มนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราถอดล้อกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางกัน
เบอร์อะไรครับ
วัดดูครับ
14ไม่ได้16
17เลยครับ มั่วแล้ว
ไม่จะรวม
เบอร์อะไรฮะ
น่าจะเป็น15
น่าจะ15นะฮะ
15
หน้า15นะฮะไป ขายได้ครับ โอ้ถอดหมดเลยนะนี่ จะเรื่องใหญ่ไหม
เดี๋ยวนี้จะถอดยาก มีเบ้า นี่บล็อกมีแล้ววะเนี่ย
อะไร
บล็อก
บล็อกนี้ เดี๋ยวเรามาบิว ฟิกเกียร์คันนี้นะครับ ขาวส้ม โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าตัวนี้สี อันนี้เขาเรียกสีอะไรฮะสีไข่ สีไม่ใช่แล้วไข่ครับผม โอเคเดี๋ยวดูเขาถอดนะ เดี๋ยวเราจะไปหา เอายางไปเปลี่ยนนะจะได้ยางหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แถวนี้กันดารนะครับ
เบอร์เลขที่
โอ้ครับครับโอ้นี่ผู้เชี่ยวชาญนะเจแปนเหรอเรา โอเคครับ นี่ก็เตรียมขัดนะครับเตรียม ขัดสีนะฮะอันนี้คือทำลวกๆนะฮะไม่ได้ว่ามีอะไรมากมายนะขัดรอย ที่รอยหนักออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เช็ดแล้วก็ล้าง ด้วยสไลด์นะขับคราบมันออกแล้วก็เดี๋ยวจะรองพื้นนะครับ หา เทปมาปิดตรงที่เราไม่จำเป็นที่จะพ่นนะครับ สีอะไรนะครับ
สีขาวขาว
ขาวส้มขาวส้มขาวส้ม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะนี่ก็ ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรฮะพอดี
เล่นๆเราว่า
เอามาทำฟิกเกียร์จอดทิ้งไว้ ทำสีขายหรือว่าใช้เองครับ
ใช่เอง
ใช้เอง
ซื้อข้าว
ซื้อกับข้าวครับผม
ก็ออกกำลังกาย
ให้เห็นรถในแบบด้วยนะครับนู่น โอเคเดี๋ยวไงพ่นสีรองพื้นเราเดี๋ยวมาถ่ายอันนี้เก็บงานก่อน ตอนนี้เราก็ขัดเตรียมพื้นแล้วนะฮะ อับรอยที่มัน หนักๆออกนะฮะอันนี้ทำแบบ ลวกๆนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะ ก็เดี๋ยวพ่นสีรองพื้นนั่นก่อน นะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะนิปปอนเพนท์ สีรองพื้นสีเทาก่อนนะครับ ลมแรงไปหน่อยนะฮะแต่เราเดี๋ยวเรา เคลือบบางๆสักรอบก่อนนะครับ ลมแรง ประมาณนั้นเดี๋ยวเรา พ่นสีรองพื้นนะเดี๋ยวก็มา ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็ มาจะเอาลายอะไรกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการพ่นรองพื้นแล้วนะครับทีนี้เป็นสีเทา นะครับ นี่ อันนี้ น้องเอามาให้ทำนะฮะ พอดียังไม่มีคอนเทนต์อะไรช่วงนี้ว่าจะติดฟิล์มกระจกหน้ารถก็เลย เข้ามา พ่นสีรถกัน เอาไปซื้อกับข้าวนะ ซื้อลูกแล้วลูกพิงเสาอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยว เรามาทำลายกัน อันนี้เราแห้งครับผม โอเคเดี๋ยวเราแห้งครับเดี๋ยวกลับมาทำลายกัน ส้มขาวโอเค ครับตอนนี้เราก็ลองพื้นสีขาว คือ ลองพื้นขึ้นไปแล้วอันนี้ก็สีขาวฮะ แล้วส้มเราจะตัดตรงนี้นะฮะแค่ตรงนี้กับตะเกียบ นะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้มันแห้งก่อนนะครับ งานก็ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ทำหยาบๆไม่ได้เน้นอะไรมาก เราแห้งก่อนนะเราจะขึ้นลายเดี๋ยวเก็บสีอีกรอบนึงก็เดี๋ยวขึ้นลาย แล้วตอนนี้เราก็ได้ไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนมาแล้วนะฮะเขา เส้นละ500 โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บสี เดี๋ยวให้ดูสีนะฮะนี่ สีส้มครับ สีส้มสีส้ม ให้ดูจานส้มด้วย ก็ตัวถังเราก็ไม่ได้เอาอะไรมากไม่เอาแค่คอมัน นะแล้วก็แค่เป็นละอองให้มันนั่นเฉยแต่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ได้ยังไง ประมาณนี้นะครับ เอาแค่คอมา คุมไม่อยู่เดี๋ยวละอองไปติด นี่ก็เส้นละ500เลยนะครับผม ยางนะฮะ ฟิกเกียร์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็รอสีแห้งเสร็จแล้วก็เคลือบแลกเกอร์นะเดี๋ยวเรามาประกอบเราจะให้ดูว่า ผลงาน วันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ครับผมตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วฮะขาวส้มนะ ตามแผนที่ต้องการนะครับผมเดี๋ยวให้ดู ยางเส้นละ500นะฮะรวมยางในด้วยใช่ไหม ยางในด้วยนะฮะของฟิกเกียร์นะครับตัวนี้ นี่ ดูนะครับเรียบร้อยสีสัน ตามแบบ ไม่เปี้ยครับ แต่ขาวส้มนะ นี่ฮะดูจานเรา โอ้ยอดครับจานส้ม โอเคนะครับ ก็เป็นคลิป ทำรถนะครับฟิกเกียร์จอดทิ้งไว้ นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ นะครับผมเดี๋ยวไงคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ ค่อยมาชมกันนะครับว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันครับเพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนเราก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ โอเคนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน